สวัสดีนักลงทุนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ 27 เดือนพฤษภาคม อย่าลืมในส่วนของตัวบริการสัญญาณทองคำสกุลเงิน ใครสนใจเข้าไปดูรีวิวได้ที่ Facebook Page ห้องข่าวเศรษฐกิจคูเปาห้องซิก VP อาจารย์พี่บีนะครับ ตอนนี้เรายังเปิดรับสมัครนักเรียนคอร์สออนไลน์จนถึงสิ้นเดือนนี้เลยนะครับ VT Market Trade More and Get More จนถึงวันที่ 30 มิถุนายนนี้ Forex for You นะครับร่วมฉลองครบรอบ 8 ปีกับ Share for You นะครับด้วยรางวัลมูลค่ากว่า 3,000 US ดอลลาร์ครับและในส่วนของการรายงานข่าวสารในครั้งนี้ ก็ได้รับการสนับสนุนจากทาง XM เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับแหมต้องกราบขออภัยก่อนเลยนะครับวันนี้อาจจะช้าไปสักนิดหนึ่งนะครับพอดีผมกำลังไปตามหาอ่านในส่วนของตัวบทความสาเหตุนะครับถึงการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาของดัชนีดอลลาร์นะครับ Index ในช่วงของคืนที่ผ่านมาครับทุกท่านจากทาง Investing ผลปรากฏว่าเป็นส่วนใหญ่จะเป็นการรายงานสถานะตลาดเฉยๆนะครับยังไม่ได้มีประเด็นหรือว่าปัจจัยอะไรสำคัญนะครับเพราะว่าในช่วงของคืนที่ผ่านมานี้เนี่ยตลาด Wall Street ก็ปิดตัวเข้าสู่แดนบวกลบผสมกันไปเพียงเล็กน้อยนะครับยังไม่แสดงถึงความ เขาเรียกว่าวิตกกังวลอย่างชัดเจนแต่ว่าในช่วงเช้านี้ดูเหมือนจะมีปัญหาทุกท่านเพราะว่าดัชนีฟิวเจอร์สของเรานี้เนี่ยพลิกกลับมาเข้าสู่แดนลบแล้วนะครับอย่างเช่นดาวโจนส์30เนี่ยติดลบอยู่ที่ 0.09% S&P 500 ติดลบ 0.06 แล้วก็ NASDAQ ติดลบ 0.04% ครับบางคนอาจจะมองว่าตัวนี้มันยังติดลบน้อยอยู่เลยนะครับใช่ครับนักลงทุนอาจจะยังติดลบน้อยอยู่แต่ก็เป็นการส่งสัญญาณที่ไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับเราตัดภาพมาดูในส่วนของตัวบรรดาสกุลเงินหลักของเรากันบ้างดีกว่านะครับล่าสุดแล้วในส่วนของตัวบรรดาสกุลเงินที่มีความเสี่ยงอย่างออสเตรเลียนิวซีแลนด์เนี่ยยังคงปรับตัวอ่อนค่าสู่บริเวณที่ท้ายของตารางครับนิวซีแลนด์อยู่ช่วงหน้าของตารางใกล้ชิดติดกันกับตัวของ US ดอลลาร์เลยนะครับที่ดูเหมือนจะยังมีพละกำลังมากที่สุดครับนิวซีแลนด์อันนี้ต้องขอบอกกับนักลงทุนก่อนนะครับแม้ว่าจะมีข่าวดีจากเมื่อวานนี้แต่ว่าล่าสุดครับประธานธนาคารกลางของนิวซีแลนด์ออกมาพูดอะไรที่ไม่ค่อยดีกับสกุลเงินนิวซีแลนด์เท่าไหร่แต่เราก็ต้องจับตาดูนะครับว่าคนเนี่ยจะเล่นข่าวดังกล่าวหรือเปล่ามาเริ่มกันที่ในส่วนของตัวข่าวนอกตลาดเลยครับล่าสุดแล้วประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับได้ออกมากล่าวไว้ว่าเราอาจจะขยายระยะเวลาการเจรจาเพิ่มเติมเกี่ยวกับประเด็นในเรื่องของตัวแผนการโครงสร้างพื้นฐาน Infrastructure ตรงนี้ออกไปอีกประมาณ2สัปดาห์ครับตัวนี้ถือว่ายังไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับตลาดมากมายนะครับตัวต่อมาประเทศออสเตรเลียรัฐบาลอาจจะมีการประกาศล็อกดาวน์นะครับเป็นเวลา3วันระยะสั้นๆเพราะว่าไปเจอตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อนะครับไปเจอคลัสเตอร์กลุ่มใหม่ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าในช่วงที่มีการประกาศนี้เนี่ยยังไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับตัวของออสเตรเลียมากมายครับในส่วนของประธานธนาคารกลางของนิวซีแลนด์ล่าสุดแล้วนะครับได้ออกมากล่าวนะครับว่าตลาดแรงงานของประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยตอนนี้เริ่มทยอยฟื้นตัวแล้วนะกล่าวเพิ่มเติมว่าตัวของภาพรวมเศรษฐกิจเนี่ยถ้ามันยังมีปัจจัยลบๆอยู่บ้างมันก็จะเป็นการปูทางที่เราจะต้องทำการกระตุ้นหรือว่าอัดฉีดเพิ่มเติมและท้ายที่สุดนี้นะครับมีการกล่าวถึง เกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยเขาบอกว่าทางธนาคารกลางของนิวซีแลนด์เนี่ยนะครับมีความเต็มใจอย่างยิ่งเลยที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยถ้าหากว่ามันมีความจำเป็นจริงๆตัวนี้นักลงทุนอาจจะเกิดความวิตกกังวลนะครับว่าเอ๊ะคุณแบบนี้นิวซีแลนด์นี่คือจะร่วงเลยหรือเปล่าเราต้องดูก่อนครับทุกท่านถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจของนิวซีแลนด์ยังคงฟื้นตัวอยู่นะครับเหมือนที่ประธานธนาคารกลางกล่าวเอาไว้ตลาดแรงงานกำลังฟื้นตัวเนี่ยการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับก็อาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นในเร็วๆนี้ก็ได้นะครับท้ายที่สุดนี้นะครับเรามาตบท้ายกันที่เฟดนะฮะธนาคารกลางสหรัฐกันบ้างดีกว่านะครับคุณคอเรชนะครับได้ออกมากล่าวในช่วงของคืนที่ผ่านมาเขาบอกว่าตอนนี้นะครับ เขาเรียกว่ากระบวนการความคืบหน้าที่มีนัยสำคัญเนี่ยมันยังมีน้อยอยู่เราคงจะต้องติดตามกันต่อไปครับมีการพูดว่าเรื่องของการทำ QE tapering เนี่ยมันจะเกิดขึ้นก่อนที่จะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วก็มองเพิ่มเติมด้วยเหมือนกันนะครับว่าเศรษฐกิจในตอนนี้นะครับดูเหมือนว่า เขาเรียกว่าตัวของภาคส่วนนะครับหลายภาคส่วนในอเมริกาเนี่ยยังคงได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 อยู่นะฮะเป็นแค่บางภาคส่วนเท่านั้นนะครับนักลงทุนเพราะว่าเศรษฐกิจภาพรวมตอนนี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะเริ่มมีการฟื้นตัวแล้วและท้ายที่สุดนี้มีการกล่าววลีเด็ดกล่าวไว้ว่ามันจะเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยถ้าเกิดว่าเราได้เริ่มพูดคุยกันเกี่ยวกับในเรื่องของการทำ tapering ในการประชุม ครั้งที่จะถึงนี้ครับ ตรงนี้ ถ้าจะบอกว่าตลาดขานรับข่าวตรงนี้เลยก็อาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับนักลงทุนเพราะว่าในส่วนของตัวยิวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยเมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีการปรับตัวแข็งค่าเหมือนกันดอลลาร์ก็ปรับตัวแข็งค่าครับแต่เราจะต้องรอลุ้นอีกทีนึงนะครับว่าดอลลาร์จากภาพที่ผมดูอยู่นี้นะจะผ่านเส้น moving average ด้านบนหรือเปล่าระดับราคาประมาณ 90.259 เพราะถ้าหลุดตรงนี้ไปได้เนี่ย น่าจะมีปัญหาแล้วนะครับสำหรับบรรดาสกุลเงินหลักรวมถึงยิวครับทุกท่านคือยิวเนี่ยมีการฟื้นตัวจริงๆเมื่อคืนนี้นะครับดีดขึ้นมาเลยจากตอนแรกลงไปทำโลแถวๆประมาณ 1.552% ดีดขึ้นมานะครับ 1.579% ก็เลยทำให้ราคาทองคำในช่วงของคืนที่ผ่านมามีบางจังหวะเนี่ยมีการปรับตัวอ่อนค่าลงไปด้วยนะฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวยิวก็เริ่มทำการปรับฐานครับเราก็เลยยังไม่ชัดเจนว่าตลาดจะขานรับกับข่าวตรงนี้หรือเปล่าซึ่งเดี๋ยวยังไงกระผมจะติดตามให้อีกรอบหนึ่งนะครับและนี่ก็คือการสรุปข่าวเช้าทั้งหมดสวัสดีครับ